ก็ไม่ใช่แค่สีแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มที่จะแตกออกมานะคะ เริ่มที่จะเป็นกอใหญ่แล้วนะคะ นี่ได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมเนาะนี่ค่ะ แกก็ถามว่า ต้องมาลอกใบไหมก็สำหรับแม่หมูมาเห็นแล้วก็คือ มันสวยมันเขียวขจีดีนะคะ ก็ไม่ต้องลอกก็ได้เนาะ ใครๆก็พากันปลูกเนาะแล้วทีนี้ก็หอมก็ล้นตลาดเนาะ หอมแบ่งที่เขาปลูกจากหัวกับจะปลูกไว้ขายเนาะขายต้นพันธุ์ก็ได้จะขายเป็นต้นหอมคู่กับผักชีก็ได้ หรือเราจะขาย ทำเป็นต้นหอมเนาะถอนไปแล้วก็ลอกใบขอบๆออกหัวของเขาจะขาวสวยมากๆค่ะ หน้าฝนก็ทำแบบนี้ค่ะ สำหรับวิธีการปลูกในหน้าฝนจะง่ายมากๆเลยค่ะทำแบบนี้ค่ะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมต้นหอมเลยอายุ1 เดือนกับ 4 วันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นต้นหอมเลยของพี่ชายนะคะ ที่แม่หมูแบ่งปันต้นพันธุ์ให้มาปลูกนะคะ ก็ งามมากๆเลยนะคะ1 เดือนเนาะ ก็กำลังมีดอกนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยัง เริ่มที่จะมีดอกเนาะอีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วเนาะถ้าหมดหน้าหนาวก็คือจะไม่มีดอกนะคะ ต้นหอมเลยของเราขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็แค่ นำต้นนะคะ ที่ถ้าอยากให้เขาต้นโตนะคะ แล้วก็มาเก็บใบออกแบบนี้นะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็ค่อยทำเนาะไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะ จุดไหนที่แม่หมูมีเวลาทำมันก็จะต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ต้นอวบนะคะ นี่ค่ะจากปลูกแค่1ต้นเนาะตอนนี้ก็เป็น4ต้นแล้วนะคะ บางกอก็ไม่ใช่แค่สีแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มที่จะแตกออกมานะคะ เริ่มที่จะเป็นกอใหญ่แล้วนะคะ นี่ กำลังงามกันเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ การเก็บกินก็เป็นการช่วยให้เขาแตกกอเร็ว แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ต้นใหญ่สวยเนาะ ดีกว่าปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ ปล่อยไว้ให้เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลก็ไม่สวยนะคะ ได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมเนาะนี่ค่ะ แกก็ถามว่า ต้องมาลอกใบไหมก็สำหรับแม่หมูมาเห็นแล้วก็คือ มันสวยมันเขียวขจีดีนะคะ ก็ไม่ต้องลอกก็ได้เนาะ ค่ะ ช่วงนี้ต้นหอมตามท้องตลาดก็อาจจะ ไม่แพงนะคะ อาจจะถูกเนาะ แต่ว่าถ้าเกิด กำลังแล้วนะคะกำลังมีราคาแล้วเนาะถ้าเกิดช่วงแล้งช่วงหน้าฝนต้นหอมจะหายากเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาว ใครๆก็ปลูกผักกินเองใช่ไหมคะ ปลูกหอมแบ่งเนาะหอมแบ่งจากหัวเขานะคะ ใครๆก็พากันปลูกเนาะ แล้วทีนี้ก็หอมก็ล้นตลาดเนาะ หอมแบ่งที่เขาปลูกจากหัวกำหนึ่งก็ 15 บาท 20 บาทเนาะ กำหนึ่งก็เป็นกิโลเลยนะคะ ก็เป็นกิโลละค่ะ กิโลละ 15 บาท 20 บาท ตามตลาดนัดนะคะ เดือนหนึ่งจะมี2ครั้งเนาะ ตลาดนัดที่บ้านแม่หมู สำหรับแม่หมูจะชอบต้นประมาณนี้เนาะ นี่ เวลาที่เรานำไปมัดรวมกับผักชีเนาะ ทำเป็นต้นหอมผักชี หอมรุ่นขนาดนี้จะพอดีเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะต้นใหญ่ไปเนาะ เนี่ยค่ะ แนะนำให้ปลูกไว้เลยนะคะ ปลูกไว้ช่วงหน้าแล้งแล้วก็หน้าฝนหอมจะมีราคานะคะ สำหรับใครที่คาดหวังหรือตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะปลูกไว้ขายเนาะ ขายต้นพันธุ์ก็ได้ จะขายเป็นต้นหอมคู่กับผักชีก็ได้ หรือเราจะขาย ทำเป็นต้นหอมเนาะ ถอนไปแล้วก็ลอกใบขอบๆออก หัวของเขาจะขาวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็ทำเป็นกิโลเนาะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าจะมารับซื้อเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าด้วยเรื่องของราคาหอมช่วงหน้าแล้งหน้าฝนนี่100อัพแน่นอนนะคะ ราคา100 บาทขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่มีตกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขายเท่าไหร่ หรือว่าเราจะเอาไปขายเองนะคะ ขายจะเฉพาะต้นหอมก็ได้ จะขายคู่กับผักชีก็ได้นะคะ เนาะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนำไปปลูกไว้ขายนะคะ แนะนำเลยต้นหอมตัวนี้จะทนแล้งนะคะ หน้าฝนก็ทำแบบนี้ค่ะ สำหรับวิธีการปลูกในหน้าฝนจะง่ายมากๆเลยค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ใส่ตะกร้า ใส่เข่งนะคะ ก็มีร่องรอยของการนำไปขยายแล้วเนาะ เห็นพี่ชายแกเอาไปขยายนะคะ จุดนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ แม่หมูจะชอบต้นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ไปทำแพ็คคู่กับผักชีเนาะ ทำเป็นต้นหอมผักชีนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ใครๆก็ปลูกผักกินเองได้ หอมก็เยอะนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ เราขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เอาไว้รับช่วงหน้าแล้งแล้วก็หน้าฝนนะคะ เราก็จะมีหอมขายในช่วงนั้นเนาะ ช่วงนี้จะได้ขายบ้างไม่ได้ขายบ้างไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกต้นหอมเนาะ ช่วงเวลาหน้าแล้งหน้าฝนเตรียมรับมือรับเงินเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต้นหอม1เดือนกับ4วันนะคะ งามมากนี่ค่ะ เวลาที่เราไปปลูกเนาะ เราปลูกได้แค่1เดือนแล้วก็ถอนไปขายได้เลยนะคะ นี่พี่ชายแกขยายพันธุ์ไว้เนาะ นี่แกทำไว้นะคะ อันนี้ก็ถ้าจะได้วัน2วันเนาะ ดูจากลักษณะแล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อหรือว่า โดนปุ๋ยเยอะเนาะดูท่าจะโดนปุ๋ยเยอะนะตรงนี้ ค่ะโอ้ยตรงนี้สวยมาก ก็ ดอกของแกก็กำลังมานะคะ เดี๋ยวผ่านช่วงหน้าหนาวไปดอกก็จะไม่มีแล้วเนาะเขาจะออกเฉพาะหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวก็จะมีข้อดีคือเก็บดอกไปขายได้ด้วยนะคะ ถ้าเราขยายพันธุ์ไว้เยอะๆเนาะ นี่ค่ะแค่1 เดือนเนาะต้นหอมก็ได้เยอะมากๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีต้นหอมจำนวนเยอะๆพอถึงหน้าหนาวก็ ดอกขึ้นเต็มนี่ก็คือ เก็บดอกไปขายอีกหนึ่งทางนะคะ หน้าหนาวเก็บดอกขายต้นพันธุ์ด้วยเก็บดอกด้วยส่วนหน้าแล้งหน้าฝนก็คือ ขายเป็นต้นหอมผักชีก็สุดยอดเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงที่หอมค่อนข้างที่จะขาดตลาดเนาะราคา ต่อ1 กิโลก็ต้อง100 กว่าบาทแน่นอนนะคะ สวยงามมากๆแม่หมูแบ่งปันให้แก ได้3 แปลงแล้วก็1 ตะกร้า1 เข่งนะคะ แกก็ทำได้สวยมากๆเลยนะคะก็มีการเตรียมดินไว้ปลูกขยายอีกนะคะ คือมีเท่านี้ก็คือขยายแป๊บเดียวนะคะ พอถึงช่วงหน้าฝนนี่ก็คือจะเยอะมากๆเลยนะคะของแก แม่หมูก็ทำการเตรียมขยายไว้เช่นกันค่ะ ไม่หยุดนะคะเพราะว่าเราต้องมีหอมเยอะๆไว้ให้พอสำหรับ ลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่จะมารับต้นหอมของเราเนาะ ขยายพันธุ์ไว้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าต้นหอมผักชีเป็นผักที่ คู่กับแทบทุกครัวเรือนนะคะต้องใช้ต้นหอมผักชีในการ ทำกับข้าวนะคะนี่ก็คือ แปลงที่ แกหมักไว้เนาะ แกผสมปุ๋ยคอกนะคะ ท่าทางจะเป็นขี้วัวขี้ควายนะคะ แล้วก็มี หยวกกล้วยนะคะ มีหยวกกล้วยมีดินมีแกลบนะคะมีมูลสัตว์เนาะหมักไว้นะคะ หมักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปลูกนะคะนี่ ดูมุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เดี๋ยวขยายได้อีกแบบเยอะๆเลยนะคะขยายไปขยายมาได้เป็นไร่เลยนะคะเนี่ย สวยมากๆค่ะ ก็ เห็นแล้วแกเอามาขยายไว้ตรงนี้ด้วย <laughs> นี่ไงค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นขึ้นช่ายที่แม่หมูถอนต้นเล็กๆมาให้ปลูกนะคะ งามมากๆอะไรจะงามขนาดนี้นะคะนี่ คือต้นหอมที่แกนำมาขยายไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ต้นหอมก็ปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ หน้าฝนเราก็แค่ยกพื้นสูงหรือว่าปลูกในตะกร้าในเข่งนะคะ ก็จะได้ต้นหอมไว้กินตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็แม่หมูจะแปะ ไลน์ ID ไว้ ตรง ด้านล่างนะคะ แสดงความคิดเห็นเนาะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ